สวัสดีเช้าวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนค่ะ นักการเมืองเดโมแครตบรรลุข้อตกลงลดราคายาที่ต้องการใบสั่งแพทย์หรือ prescription drugs โดยให้อำนาจรัฐบาลกำหนดผลประโยชน์ตามโครงการ Medicare เพื่อจำกัดค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุไว้ที่ 2,000 เหรียญต่อปี นับเป็นก้าวสำคัญในความพยายามผลักดันงบสังคมและสิ่งแวดล้อม 1,750,000 ล้านเหรียญค่ะ จุดโฟกัสที่ out of pocket cost จำกัดค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคโดยไม่ขัดขวางการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ สอดคล้องกับความเห็นของผู้จัดการกองทุนหลัก KT Healthcare ซึ่งเคยให้มุมมองไว้นานแล้วว่า ความชัดเจนของกฎหมายปฏิรูปราคายาจะช่วยลดความไม่แน่นอน ซึ่งกดดัน sentiment ของหุ้นกลุ่มนี้มาอย่างยาวนาน ดังนั้นค่ะ ข่าวดังกล่าวจึงน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้หุ้นกลุ่ม Healthcare ซื้อขายณระดับราคา ซึ่งสะท้อนแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เราเริ่มเห็นโมเมนตัมของ KT Healthcare ใน 2 สัปดาห์ล่าสุด นักกลยุทธ์ KTAM มองว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น โดยกองทุนนี้ยังมีพลังแฝงจากหุ้น Mid Small Biotech ราคาถูกจำนวนมากที่รอให้ FDA อนุมัติยาและวิธีรักษาใหม่ๆ รวมถึงโอกาสควบรวมกิจการ เรายังคงย้ำให้เข้าซื้อสะสม KT Healthcare อย่างต่อเนื่อง ทั้งกองทุนเปิดและ RMF ค่ะ รายงานสต็อกน้ำมันของ API เพิ่มขึ้นทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันกลั่น ราคาน้ำมันดิบย่อลงรับข่าวก่อน EIA จะเผยตัวเลขทางการคืนนี้ และประชุม OPEC Plus วันพฤหัส ซึ่งคาดว่ากลุ่มผู้ผลิตคงยึดแผนเดิมไม่ผลิตเพิ่มมากกว่าที่ดีลกันไว้ นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำมุมมองตามบทความ The Great Lift Off ยิวพันธบัตรสหรัฐปัจจุบันต่ำเกินไปแต่ใกล้ถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเฟดเตรียมตัว Kick Off QE Tapering บั่นทอนอุปสงค์ของพันธบัตร ขณะสภาคองเกรสใกล้อนุมัติแพ็กเกจลงทุนหลายล้านล้านดอลลาร์เป็นปัจจัยเพิ่มอุปทานพันธบัตร ดังนั้นในระยะถัดไป ตลาดบอนด์น่าจะสะท้อนแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อได้ดีขึ้น แปลว่ายิวพันธบัตรสหรัฐควรสูงกว่าปัจจุบันค่ะ ยิวย่อลงก่อนประชุม FOMC อาจหน่วงราคาหุ้นกลุ่มการเงิน ถือเป็นโอกาสสะสม KT Finance เพื่อรับการฟื้นตัวของยิวในระยะถัดไป นอกจากนี้ค่ะ ข่าวฮือฮาเมื่อวานยานแม่ซื้อแพลตฟอร์มเทรดคริปโต ตอกย้ำโอกาสเติบโตระยะยาวของธุรกิจบริการด้านการเงิน หรือ Financial Service ทั่วโลก ตามมุมมองสั้นได้ยาวดี KT Finance ค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,617.89 จุด บวก 0.25% มูลค่าการซื้อขาย 76,900 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งในกรอบแคบไร้ทิศทาง สอดคล้องกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย โดยมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นรายตัว ไม่ได้กระจุกที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 106,913 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.22% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 23 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเงินบาทปิดแข็งค่าเป็นไปตามภูมิภาค โดยระหว่างวันยังไร้ปัจจัยใหม่ เนื่องจากตลาดรอดูการประชุมของเฟดเป็นหลัก เอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวลง เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นเพื่อทำกำไร หลังจากดัชนีนิกเกอิพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนเมื่อวันจันทร์ ขณะที่การซื้อขายเป็นไปอย่างระมัดระวังก่อนเฟดจะจัดประชุมนโยบายการเงินเป็นเวลา 2 วัน นิกเกอิปิดไปที่ 29,520.90 จุด ลบ 0.43% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มพลังงาน กลุ่มการเงิน และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของเศรษฐกิจจีน โดยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,505.63 จุด ลบ 1.10% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กค่ะ ปิดทำ new high ที่เหนือระดับ 36,000 จุดเป็นครั้งแรกเมื่อคืนนี้ ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดทำ new high เช่นกันขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรวมถึงบริษัทไฟเซอร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในวันนี้ตามเวลาสหรัฐ หรือในช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ตามเวลาไทย โดยดาวโจนส์ปิดที่ 36,052.63 จุด บวก 0.39% S&P 500 ปิดที่ 4,630.65 จุด บวก 0.37% และ NASDAQ ปิดที่ 15,649.60 จุด บวก 0.34%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเมื่อคืนนี้ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่ม Healthcare ที่ปรับตัวขึ้น แต่การร่วงลงของหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ถ่วงตลาด ขณะที่นักลงทุนรอดูผลการประชุมของเฟดและ BOE ในสัปดาห์นี้ CAC 40 ปิดที่ 6,927.03 จุด บวก 0.49% DAX ปิดที่ 15,954.45 จุด บวก 0.94% และ FTSE 100 ปิดที่ 7,274.81 จุด ลบ 0.19%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในวันนี้ตามเวลาสหรัฐ หรือในช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ตามเวลาไทย สัญญาน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ ลงไป 0.2% ปิดที่ 83 ดอลลาร์ 91 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากราคาน้ำมันพุ่งขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนยังจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐในวันนี้ รวมทั้งผลการประชุมของกลุ่ม OPEC และ OPEC Plus ในวันพฤหัส ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 1 เซนต์ปิดไปที่ 84 ดอลลาร์ 72 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของเฟดและ BOE ในสัปดาห์นี้ โดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.36% ปิดที่ 1,789 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ